เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ยังคงทำเอาแฟนๆ ฟินยิ้มไม่หยุดค่ะ
กับโมเมนต์ของคู่ขวัญสุดฟินเก้านพเก้าและน้องพีพีปุญญ์ปรีดี ที่เป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบสุดฟินให้กับทาง SLC Clinic โดยล่าสุดคุณหมอดาเจ้าของคลินิกก็ได้มาเผยเรื่องราวเบื้องหลังการถ่ายแบบสุดฟินของทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
โดยคุณหมอก็บอกว่าคุณหมออยากได้ช็อตหน้าใกล้ๆ เพื่อโปรโมท ซึ่งพี่เก้าและน้องพีพีก็น่ารักสุดๆ ให้ทำอะไรก็ทำหมดค่ะ ผลงานก็ออกมาดีและรวดเร็วมากๆ ทุกคนเป็นมืออาชีพค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการปล่อยโมเมนต์สุดฟินอีก กับการเล่นเกมทายใจ ตอบคำถามตามประสาคนรู้ใจ ที่ฟังไปก็เขินฮอปกันไปค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วฮะ เสร็จยังพี่
โอ้โห ใจเย็นเหรอนะ
ครับ
ไม่รู้อ่ะตามั้งคะ
ไม่รู้เลยอ่ะ จมูกมั้งครับ
จมูกมั้งครับ
ก็ถามว่ามองอะไรก็ต้องมองหน้าก่อน
เหมือนกันเลยครับ เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ
น่าจะหัวมั้งครับ อ่ะพี่เลือกดูแลผิวให้พี่ เพราะว่าทำงานหนักอะไรแบบนี้ก็น่าจะต้องดูแล
เลือก
พี่ต้องเลือกทั้งตัวให้พี่เลยเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองไง
โอ้ ถ้าเลือกหนูก็คิดว่าอาจจะต้องแบบดริปวิตามินหรือว่าทำอะไรที่ทำให้ร่างกายสดชื่นเข้าเครื่องออกซิเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าได้หมดเลย
ผมหล่อหนวดแมวฮะ ชอบยิ้มบ่อยครับพอยิ้มบ่อยแล้วก็มันก็จะมีร่อง
เหมือนกันค่ะก็จะมีร่องเหมือนกัน
ฉีดอะไรอ่ะ ไม่รู้จะฉีดอะไรให้น้องเลยอ่ะ แต่สำหรับพี่อ่ะ พี่รู้เลยพี่ตอบให้พี่อ่ะอยากจะฉีดอะไรให้พี่
ไม่เอาชื่ออะไรพี่
ฉีดโบหน้าผาก เพราะว่ามีหลายคนบ่นมาว่าผมชอบย่นหน้าผาก ผมชอบขมวดคิ้วอะไรคือแบบบางทีมองไกลๆมันก็มองไม่เห็นพี่ก็ชอบแบบย่นหางตาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าพี่ก้าวตอบให้หนูอาจจะเป็นแบบเวลายิ้มอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบริ้วรอยตรงหางตาหรืออะไรก็แล้วแต่หนูว่าแบบถ้าฉีดเข้าไปมันก็น่าจะช่วยให้มันแบบริ้วรอยลดลงได้ค่ะ
ยิ้ม
ที่ปล่อยมาคือสุดมากๆทุกคลิปค่ะคุณหมอ คุณหมอคือแม่พระของบ้านฟ้า
ไม่
ขอบคุณ SLC กับคุณหมอมาก
คืออย่างนี้คือหมอจะบอกให้ว่าเบื้องหลังคืออะไรรู้ป่ะคือด้วยความที่เราเป็นคลินิกไง
ๆค่ะ
หมอเห็นแล้วไอ้ที่น้องไปถ่ายแฟชั่นกันอ่ะ มันยังไม่ใกล้ชิดเท่าของเราเลยนะ
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่เราอยากได้ช็อตหน้าใกล้ไง ถูกไหมเราความเป็นคลินิกเราอยากได้ช็อตหน้าใกล้เพื่อโปรโมทหน้าอะไรอย่างเงี้ยทั้งหน้าบนหน้าล่างมันต้องใกล้อะไรอย่างเงี้ยแต่น้องๆก็แบบน่ารักสุดๆไม่มีแบบอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือพี่จะไม่สู้อะไรเงี้ย ให้ทำอะไรคือทำหมดเลย
บอกว่าอวยยศ SLC ค่ะ
คือเก้าพีพีอาจจะไม่ใช่แค่นี้นะอาจจะไม่ใช่แค่เกาหลีอาจจะไม่อะไรมันขึ้นอยู่กับใครรู้ป่ะ ขึ้นอยู่กับน้องเก้า เอาก็หมอก็บอกเก้าอยากไปไหนก็บอกหมอ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย
นะคะฝากบอก เราจะไปด้วย
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหมอถามพีพีบอกว่าตามใจพี่เก้าอย่างเงี้ย
แต่พีพีเขาเป็นคนยังไงก็ได้
หมอถามพี่น้องอยากไปไหนไหมคะเดี๋ยวน้องอยากไปไหนก็แล้วแต่เลยนะเดี๋ยวหมอจัดทริปให้ได้นอกจากเกาหลีอย่างเงี้ยเพราะว่า เกาหลีหมอก็ไปหลายรอบละไม่รู้จะไปด้วยหรือเปล่าแต่ว่า ปลายปีอยากไปไหนอีกดีไหมหมอคิดถึงปลายปีละปลายปีไปไหนอีกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นเก้าบอกว่า เมืองไทยก็ได้นะพี่หมออะไรอย่างเงี้ย
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ